เพลง เพลงอวยพรน้องเพ็ญ เพลงอวยพรน้องเพ็ญ เพลง是歌เพลง是歌อวยพร อวยพร อวยพร是祝贺อวยพร น้อง น้อง是妹妹或是弟弟น้อง เพ็ญ เพ็ญ是明月 เพ็ญ是明月满月圆的时候叫做เพ็ญ เพลงอวยพรน้องเพ็ญ นักร้อง นักร้อง歌星นักร้อง歌星นักร้อง的名叫สลา สลา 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 姓คุณวุฒิ คุณวุฒิ คุณวุฒิ คุณวุฒิ名叫สลา 姓คุณวุฒิ这位是สลาคุณวุฒิ他除了唱这首歌，他也写这首歌，他写了这首歌有大概25年了。我们说它是不死的歌。นักร้องสลาคุณวุฒิ นักร้องสลาคุณวุฒิสลาสลาหมายถึงหมากสลาหมายถึงหมาก หมายถึง是只是หมาก是槟榔หมาก是槟榔สลา หมายถึงหมากสลา就是槟榔的意思สลาหมายถึงหมากสลาหมายถึงหมาก只是槟榔สลาหมายถึงหมากหมาก是槟榔หมายถึง是只是意思สลาหมายถึงหมาก สลาหมายถึงหมากสลา只是槟榔的意思คุณวุฒิ คุณวุฒิหมายถึงการศึกษา คุณวุฒิหมายถึงการศึกษา การศึกษา是教育และความสามารถ และความสามารถ และ是和ความสามารถ是能力คุณวุฒิหมายถึงการศึกษาและความสามารถ意思是说คุณวุฒิ一定要有教育和能力才叫做资格คุณวุฒิ就是资格คุณวุฒิหมายถึงการศึกษาและความสามารถ คุณวุฒิหมายถึงการศึกษาและความสามารถ เนื้อเพลง เนื้อเพลง歌词现在我们要进入เนื้อเพลง歌词ฝากคำลำพันฝากคำลำพันผ่านแสงจันทร์ฝากคำลำพันผ่านแสงจันทร์接送伤心的抱怨哈经过月亮ไปบ้านน้องเพ็ญไปบ้านน้องเพ็ญฝากคำลำพันผ่านแสงจันทร์ไปบ้านน้องเพ็ญไปบ้านน้องเพ็ญ去明月妹的家ไปบ้านน้องเพ็ญฝากคำลำพันผ่านแสงจันทร์ไปบ้านน้องเพ็ญคืนนี้พระจันทร์สวยเด่นคืนนี้พระจันทร์สวยเด่น今晚明月亮很漂亮คืนนี้พระจันทร์สวยเด่นโอ้น้องเพ็ญเจ้ามองหรือเปล่าคืนนี้พระจันทร์สวยเด่นคืนนี้พระจันทร์สวยเด่นโอ้น้องเพ็ญโอ้น้องเพ็ญโอ้น้องเพ็ญฮะเพ็ญ就是จันทร์เต็มดวง满月的哈น้องเพ็ญเจ้ามองหรือเปล่าเจ้ามองหรือเปล่าคืนนี้พระจันทร์สวยเด่นคืนนี้พระจันทร์สวยเด่นโอ้น้องเพ็ญเจ้ามองหรือเปล่าเหมือนโดนมีดเข่นเหมือนโดนมีดเข่นเหมือนโดนมีดเข่น好像被哈刀割伤哈เหมือนโดนมีดเข่นข่าวน้องเพ็ญจะเป็นเจ้าสาวข่าวน้องเพ็ญจะเป็นเจ้าสาวเหมือนโดนมีดเข่นข่าวน้องเพ็ญจะเป็นเจ้าสาวข่าวน้องเพ็ญจะเป็นเจ้าสาวเหมือนโดนมีดเข่นข่าวน้องเพ็ญจะเป็นเจ้าสาวหากเจ้ามองเดือนสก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 าวจะเห็นเงาน้ำตาของพี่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 หากเจ้ามองเดือนสกาวจะเห็นเงาน้ำตาของพี่หากเจ้ามองเดือนสกาวจะเห็นเงาน้ำตาของพี่ไม่กล้ามางานไม่กล้ามางานไม่กล้ามางานงานเลี้ยงค่ะไม่กล้ามางานเลี้ยงไม่กล้ามางานเลี้ยง ฝากแสงจันทร์ฝากแสงจันทร์ส่องลาน้องเพ็ญฝากแสงจันทร์ส่องลาน้องเพ็ญฝากแสงจันทร์ส่องลาน้องเพ็ญไม่กล้ามางาน ไม่กล้ามางาน ฝากแสงจันทร์ส่องลาน้องเพ็ญ ฝากแสงจันทร์ส่องลาน้องเพ็ญ ฝากนวลแสงจันทร์สวยเด่น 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 ฝากนวลแสงจันทร์สวยเด่นฝากนวล是สีนวลค่ะสีนวลสีนวลฝากนวล是สีนวลแสงจันทร์สวยเด่นบอกน้องเพ็ญเจ้าจงโชคดี บอกน้องเพ็ญเจ้าจงโชคดีจู้นี้เห่าวิน ฝากนวลแสงจันทร์สวยเด่นฝากนวลแสงจันทร์สวยเด่น บอกน้องเพ็ญเจ้าจงโชคดี บอกน้องเพ็ญเจ้าจงโชคดี คู่เคียงเจ้าบ่าวคู่เคียงคู่เคียงใจผันเปลี่ยนคู่เคียงเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว是新郎คู่เคียงคู่เคียงฮะคู่เคียงเจ้าบ่าว เจ้าบ่าว是ผู้ชายที่จะแต่งงานผู้ชายที่จะแต่งงานคือเจ้าบ่าวฮะ เจ้าฮะเจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาว要先念เจ้าบ่าว才读เจ้าสาวค่ะต้อง พูดเจ้าบ่าวก่อนถึงจะพูดเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาว คู่เคียงเจ้าบ่าวคู่เคียงเจ้าบ่าว ผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธี ผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธี ผูก是绑ฝ้ายขาว是白棉ผูกฝ้ายขาว绑白棉手绳ผูกฝ้ายขาว绑白棉手绳วันเข้าพิธี วันเข้าพิธีพิธี是仪式พิธี是仪式วันเข้าพิธี办仪式的日期ผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธี ผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธี ผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธีผูกฝ้ายขาว就是新娘跟新郎哈เจ้าสาว跟เจ้าบ่าวแต่งงาน的时候哈แต่งงานเวลาแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว新娘跟新郎เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเวลาแต่งงานต้องผูกฝ้ายขาว เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเวลาแต่งงานต้องผูกฝ้ายขาว เจ้าบ่าว跟เจ้าสาว结婚的时候要绑白色手绳这个叫做ผูกฝ้ายขาว ผูกฝ้ายขาว ผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธี ผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธี ป้อนไข่เมื่อวันบายศรี ป้อนไข่为对方吃蛋ป้อนไข่这个是ป้อนไข่ ป้อนไข่เมื่อวันบายศรี วันบายศรี วันบายศรี บายศรี是拜神的花盘哈，วันบายศรี因为那一天要拿拜神的花盘来做仪式哈，所以叫วันบายศรี ป้อนไข่เมื่อวันบายศรี ผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธี ป้อนไข่เมื่อวันบายศรี这个叫บายศรี哈บายศรี อยู่ดีอยู่ดี住好กินดี吃好อยู่ดีกินดี อยู่ดีกินดี พี่ขออวยชัย พี่ขออวยชัยอวยชัย也是祝贺的意思哈，อวยชัย让你有事事哈成功哈。พี่ขออวยชัย อยู่ดีกินดี พี่ขออวยชัย พี่คงเป็นได้เพียงแฟนเก่า พี่คงเป็นได้เพียงแฟนเก่า แฟนเก่า是旧情พี่คงเป็นได้เพียงแฟนเก่า ได้ชมเพียงเงา ได้ชม欣赏ได้ชมเพียงเงา เงา是影子พี่คงเป็นได้เพียงแฟนเก่า ได้ชมเพียงเงา พี่คงเป็นได้เพียงแฟนเก่า ได้ชมเพียงเงา แต่เขาได้ครองกายใจ แต่เขาได้ครองกายใจ แต่เขาได้ครองได้ครอง是得到拥有แต่เขาได้ครองกายใจ แต่เขาได้ครองกายใจ เหมือนฝันแล้วตื่น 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 มาพบกับความปราชัย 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 เหมือนฝันแล้วตื่น เหมือนฝันแล้วตื่น มาพบกับความปราชัย เหมือนฝันแล้วตื่น มาพบกับความปราชัย เพ็ญจ๋า เพ็ญจ๋า พี่ต่ำเกินไป เพ็ญจ๋า พี่ต่ำเกินไป เพ็ญจ๋า พี่ต่ำเกินไป ต้องตัดใจขอลาไปก่อนต้องตัดใจขอลาไปก่อน ต้องตัดใจขอลาไปก่อน ต้องตัดใจต้องตัดใจต้องตัดใจขอลา ขอลาต้องตัดใจขอลาไปก่อน ฝากดวงจันทราฝากดวงจันทราส่องแสงมาฝากดวงจันทราส่องแสงมา อำลาน้องเพ็ญอำลาน้องเพ็ญ ฝากดวงจันทราส่องแสงมาอำลาน้องเพ็ญ คืนใดที่จันทร์ลอยเด่น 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 ให้เจ้าเห็นถึงใจอาทร ให้เจ้าเห็นถึงใจ อาทรอาทร是关心ให้เจ้าเห็นถึงใจอาทร คืนใดที่จันทร์ลอยเด่น ให้เจ้าเห็นถึงใจ อาทร สัญญารักเก่าสัญญารักเก่า สัญญารักเก่า旧爱的契约哈สัญญารักเก่า พี่ส่งคืนพี่ส่งคืนพี่ส่งคืนด้วยแสงด้วยแสงเดือนลอนพี่ส่งคืนด้วยแสงเดือนลอน สัญญารักเก่าพี่ส่งคืนด้วยแสงเดือนลอน ส่งคืนส่งคืน是คืนของส่งคืนหมายถึงคืนของคืนนี้คืนใดหมายถึงกลางคืนกลางคืน คืนของส่งคืนคืนของคืนนี้คืนใดกลางคืน ส่งคืน是คืนของคืนนี้คืนใด是กลางคืนค่ะ บอกจันส่องถึงบอกจันส่องถึงห้องนอน บอกจันส่องถึงห้องนอน บอกจันซื่อเก้าสู้เย่เลี่ยงค่ะส่องถึงเจ้าเลี่ยงเต้าเจ้าเลี่ยงเต้าบอกจันส่องถึงห้องนอนห้องนอนซื่อว่อซื่อบอกจันส่องถึงห้องนอนบอกจัน ส่องถึงห้องนอนบอกจันส่องถึงห้องนอน这个是ห้องนอนค่ะร่วมอวยพรวิวาน้องเพ็ญ ร่วมอวยพร是祝贺วิวา是งานแต่งค่ะงานแต่งงานแต่งร่วมอวยพรวิวาน้องเพ็ญร่วมอวยพรวิวาน้องเพ็ญค่ะ。